มี21ไม่มี
วัด ท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมานี่เลยครับ วัดนาคปก เขตภาษีเจริญ นี่เลยครับ วันนี้ก็เป็นวันธรรมดาครับคนไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกัน นี่ก็เป็นร้านคาเฟ่ครับเยอะแยะเลย นี่คาเฟ่ ถอดรองเท้าก่อนนะครับ เข้าไปด้านในแล้ว นี่เลยครับ สวยงามครับ เข้าไปด้านในพระอุโบสถ จุดตรงนี้ก็ สำหรับ ทุกท่านนะครับ ที่มากราบไหว้บูชาทำบุญ มีหลายจุด นี่คือมุมด้านในครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในพระอุโบสถกัน นี่เลยครับ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะครับ เป็นวันธรรมดา ไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องพจน์นะพาเที่ยว นี่คือ ภายในโบสถ์ วัดนาคปกนะครับ สวยงาม นี่เลยครับ ภายในก็จะเป็นภาพ จิตรกรรมฝาผนังครับ สวยงามมาก นี่เลยครับ เงียบสงบร่มเย็นดีครับ ครับแล้วเราไปชมดู บรรยากาศภายนอก ว่ามีตรงไหนที่ จุดไหนน่าสนใจบ้าง ก็มีหลายจุดนะครับที่ จะให้ทุกท่านมา ทำบุญกัน เยอะแยะมากเลยครับ นี่ครับ ส่วนโซนนู้นก็ทำถวายสังฆทาน นี่ก็เป็นเครื่องรางของขลังครับ มีเลย เยอะแยะเลยครับ ลอดโบสถ์เก่าโอ้ นี่ครับ โบสถ์สวยครับสีขาวสวยงามมากเลย นี่เลยครับ วัดนาคปก ภาษีเจริญ นี่ครับ สวยงามมากครับ อยู่ในเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นโบสถ์เก่า นี่เลยครับ เอ๊ะเข้าด้านไหนเอ่ย เข้าหรือออก พาทุกท่านเข้ามาด้านในครับนี่คือ เดินลอดโบสถ์ เอ๊ะไปทางไหนเอ่ย โอ้ นี่เลยครับนี่คือใต้โบสถ์นะครับ ใต้โบสถ์วัดนาคปก เป็นโบสถ์เก่านี่คือ ด้านล่างครับ ด้านล่างของโบสถ์ ก็เดินลอดกัน นี่ครับแนะนำนะครับ อยู่ เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะครับวัดนาคปก ถ้าคนตัวสูงก็ระวังด้วยนะครับศีรษะ ทางลอด นี่เลยครับ บรรยากาศ นี่ครับ มีโอกาสก็มาลอดโบสถ์กันเลยนะครับ เพื่อเสริมสิริมงคล สำหรับทุกท่าน โซนนี้ครับภายในโบสถ์ เปิดไฟแล้วอู้สวยงามครับ ไฟเพิ่งจะเปิด เดี๋ยวเราเข้าไปชมนี่คือใต้โบสถ์นะครับใต้โบสถ์วัดนาคปกนะครับ นี่คือลูกนิมิต ลูกนิมิตเก่าเลยครับโบราณมากเลย นี่ครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่ครับ นี่คือ ใต้โบสถ์นะครับ โอ้นี่ครับทุกท่าน บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ นี่เลย นี่รอยพระพุทธบาทจำลองครับ แนะนำครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆมีโอกาสมากันนะครับวัดนาคปก มาลอดโบสถ์ มาชมความงดงามของโบสถ์ โบราณ นี่ครับ นี่คือภาย ใต้โบสถ์นะครับ ใต้โบสถ์ที่ เดินลอดโบสถ์กัน นี่เลยครับ เดี๋ยวเราออกไปชมด้านนอกกันต่อ วันนี้ก็เป็นวันธรรมดาครับคนไม่เยอะ ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็คิดว่าน่าจะเยอะครับ ลอดโบสถ์วัดนาคปก นี่เลย นี่เลยนะครับเข้าทางเข้า วันนี้ก็บรรยากาศดีครับไม่ร้อน สวยครับ เก็บความสวยงามของโบสถ์ วัดนาคปกให้ทุกท่านรับชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมช่องพจน์นะพาเที่ยวนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ก็จะพยายามพาทุกท่านไปเที่ยวที่สถานที่สวยๆวัดสวยๆแล้วก็สถานที่สวยๆไปฝากทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ